ซีรีส์ปีอ่างาของอุลตร้าแมน EP ที่2มาแล้วนะครับคุณเอรี่เอายังไงดีป้าป้าตอนนี้เรามุ่งหน้ามาที่นี่แล้ว กินเกาะเอาว่าทำยังไงดีอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ พ่อแม่ เฮ้ยมันเสียงอะไรอ่ะลูก ไม่รู้อีครับ เสียงเหมือนคนขังเลยอ่ะ พ่อแม่ได้ยินไหม แม่ได้ยิน โอเคเอายังไงดีอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่อย่างนี้ก็คืออะไรไม่รู้ อยู่ปิจัง ตอนนี้ถ้าแม่ ตอนนี้แม่ของฉัน หางเธอแล้วว่าเอ้าเกิดประชุมอะไรอีก นี่ยังไง สัตว์ประหลาด พ่อแม่ครับนี่มาเร็ว ตรงนี้ไปคุยก่อน เอลโอเค เร็วพี่โอกี้ พี่โอกี้เอายังไงดี เอางี้ไหม เราจะไปแปลงร่างก่อน ได้เลย ไปแปลงร่าง ถ้าแม่วิจังจะไป เพราะว่าอันตรายแน่ ไปโอกี้เอา ไปโอกี้
จริงอ่ะ
ไปเร็วโอกี้
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย ว่าอะไรอ่ะอุกุมังกิ้งก่ากิ้งก่า กิ้งก่า เฮ้ย
ขออีกรอบ
เฮ้ยว่าอะไรอ่ะอุมังเอ้ยเอ้ย
มาแล้วมาแล้วเอาไว้
ดูดิยังไงดีอ่ะปะตรงเนี้ย ไม่รู้กันอ่ะมันอ่ะมาฮุกไปได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเออเฮ้ยกิ้งก่าอย่า อย่า เฮ้ยไม่เป็นอะไรเลย โปรอีอาร์ออกไปของปีอ่างาอุ่นอาแมง